ไม่เห็นป้าได้เหรอนะ อู้ตั๊กแตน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  อู้คือเลี้ยงหลายใช่ปะ จองเลยเด้อ จองเลยเด้อ
อ๋อไม่จองเหรอ
<laughs>
โอ้
ต้องห้ามบ่
ก็เลยเอ็ดอันนี้มุง
เอาไปเลี้ยงฮอดอยู่ผู้
เออก็เลี้ยงอยู่นี่แหละตามตะสั่งนี่แหละ
บ่โอ้ตั๊กแตนหลายทั้งหลาย
เป็นจังไดดอก
ได้นี่
ยันถ้ามันโต๊ะแห้งสิเปียกนะก็เลยเย็บอันนี้ไว้ก่อน
อืม
มาแต่ใส่
มันจะทงนา เย็นคืออย่างนี้ โอ้ตัวใหญ่ก็มีพุ่นนะโอ้ตั๊กแตน
เอาอาบน้ำวางเที่ยงวางบ่าย
เป็นใครเหรอ เป็นใครเหรอ
บัวมันหนาวก็เลย อาบให้เธอเดียว
ห่วยแต่คนยังอาบเธอเดียวเนาะแต่ผู้ใหญ่ยังอาบเธอเดียว
แต่ผู้ใหญ่ แต่ผู้ใหญ่ก็ยังอาบเธอเดียวไปเนาะ
อืมบ่อาบอีกเด้อ
มันยังบ่ได้อาบอยู่เลย
ผู้ใดกับพนักงานเดียวสามล้านเต็มเงิน
เขาไปข่อยบ่ได้ไป
คุณไปเห็นตัวคนหนึ่ง
โอ้ยบ่ไปโอ้ยยังว่าไปแล้วกินแล้วก็ไปเก็บล่างกันตัว
กินแล้วเขาก็ให้ไปล้างถ้วยล้างชามตัว
อืม กินนะ
ก็ไปเห็นกันหรอก
โอ้ยล่างแล้วล่างถ้วยล่างซ้ำแล้วก็ขับมาซักผ้าอยู่เฮือนตัวหนาวปะนี้ เนาะ
น้ำ
อืม
บดเอาที่หลัง เรียนได้เรียนได้
หมดแหละอีแจ็ครอบนึงหมดแหละ เอาไข่มันก็สิจับ
เนาะ เลี้ยงเลี้ยงต่ออีกเด้อ บ่มีเวียกมีงานหยังเลี้ยงโลด
พอแล้ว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 
ผู้หาหญ้าแล้ว
นี้เอานี้นี่
ก็สร้างเด้อบ่แม่นเจ้าหา
รู้ตัวหนาก่อน
อืม
เออแต่ที่บงใส่ อันนั้นไว้พอได้ ซื้อน้ำไว้แต้วกันเพื่องาม
อ้าตั๊กแตนฟาร์มนี่คือหลายใช่ไหมคุณนะ
มันจะเก็บธนาคารนคร
อืมส่งไปให้ลุงใจ
ลุงใจบึงเว้ย โฆษณาขายให้น้องเด้อ
ใจก็ลงคลิป
เออ ตั๊กตั๊กแตนตั๊กแตน
เอาไว้มาโฆษณาพันธุ์ใหม่
ท่านใดเอา
พันเขียว